โอชารส โอสถไทย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำพริกตาแดงผัดหมูสับกันนะคะ เครื่องปรุงหลักๆเลย ตัวเครื่องเทศนะคะ เราจะมีหอมแดงกับกระเทียมในปริมาณที่เท่ากันนะคะนำไปคั่วไฟให้หอมนะคะ พริกแห้งค่ะนำไปคั่วเหมือนกัน กุ้งแห้งนะคะ แช่น้ำแล้วนำไปคั่วนะคะกะปินำไปห่อใบตองแล้วนำไปเผาไฟให้หอมค่ะ จากนั้นเราก็มีเครื่องปรุงรสอื่นๆก็คือน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขาม แล้วก็น้ำปลาค่ะ วัตถุดิบหลักเราจะเป็นตัวหมูสับนะคะ ตั้งไฟอ่อนนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วก็ละลายน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ ปรุงรสนะคะ ให้เท่ากันสามรสเลย น้ำปลาด้วย คนให้เข้ากันค่ะ แล้วชิมรสดูนะคะ นำน้ำปรุงรสที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ มารวมกับพริกที่เราโขลกเอาไว้ คนให้กันให้เข้ากันเลย ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็เทหมูสับลงไปผัดค่ะ ผัดให้สุกก่อนนะคะ ทานค่ะ แล้วก็นำพริกตัวเนี้ย ไปผัดกับหมูสับ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกตาแดงหมูสับนะคะ ตัวนี้นะคะ จะรับประทานกับผักสด ข้าวสวยร้อนๆนะคะ ไข่เจียวอีกสักนิดนึงนะคะ รับรองว่ากินข้าวหมดหม้อกันไปเลยนะคะ